สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth Brief กับผมธนงขันทองครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่รวมตัวกันในฟอรัม Wall Street Bets นะครับของโซเชียลมีเดีย Reddit นะครับเนื่องจากว่าราคาหุ้นของ GameStop ร่วงต่อเนื่องอย่างค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ โดยในวันศุกร์ที่แล้วนะครับราคาปิดที่ 325 เหรียญต่อหุ้นนะครับ แต่ว่าวันจันทร์ราคาร่วงไป 100 เหรียญนะครับมาอยู่ที่ 225 มาวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับร่วงต่อเนื่องเลยทีเดียว 60%นะครับมาปิดที่ระดับ 90 เหรียญนะครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาทีหลังค่อนข้างที่จะเสียหายหนักมากๆเลยทีเดียว ทั้งนี้เนื่องจากว่าต้องการที่จะดัดหลังกองทุน hedge fund ก่อนหน้านี้ที่ทำการ short หุ้น GameStop นะครับซึ่งเป็นหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมวิดีโอเกมนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยที่ทาง hedge fund นะครับ short sell หรือว่าขายหุ้นร่วงนี้ล่วงหน้านะครับแต่ว่าทางนักลงทุนรายย่อยนะครับซื้อหุ้นนี้นะครับโดยหวังว่าจะทำให้ hedge fund นะครับขาดทุนแต่ไปมาถึงจุดๆนี้นะครับปรากฏว่านักลงทุนรายย่อยขาดทุนค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวยกเว้นว่าคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงต้นเดือนมกราคม ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ 14 เหรียญแต่ทั้งนี้เป็นที่ข้อน่าสังเกตนะครับโรบินฮูดซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเทรดหุ้นออนไลน์ที่นักลงทุนรายย่อยนิยมที่จะเล่นกันนะครับมีการสั่งจำกัดนะครับปริมาณการซื้อหุ้น แต่ว่าส่วนขายนะครับไม่สามารถที่จะขายได้โดยไม่มีขีดจำกัดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้หุ้น GameStop มีราคาอ่อนลงมา ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ